สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ อ่ะตาราง login วันนี้แจกตั๋วกาชาห้าใบนะครับ ผมมีตั๋วกาชาในคลังอยู่นะ เดี๋ยวจะมาไล่เปิดตั๋วกาชากันนะครับ อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แชร์ให้เพื่อนหนึ่งคนได้หีบขนนกนะครับอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ของครบรอบห้าปีนะครับ โอ้โห นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่สิบสองตัวเกมบอกว่าจะแจกวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าคือกว่าจะแจกเนี่ยลืมไปเลยนะครับว่ามีกิจกรรมนี้อยู่ อันนี้คือเล่นลากยาวมาสงกรานต์เลยนะอ่ะแต่ก็แจกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แชร์ให้เพื่อนหนึ่งคนได้รับหีบขนนกทำไมแชร์คนเดียว รู้สึกว่ามันต้องแชร์หลายคนไม่ใช่หรอ หรือว่าเขาจะแบ่งแจกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะในที่สุดก็แจกจนได้นะครับแชร์ให้เพื่อนสามคนเป็นหีบเหรียญอ่ะก็แจกจนครบนะครับ เพราะว่าทั้งหมดมันจะอ่าแจกให้เพื่อนห้าคนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ตั๋ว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  ตั๋วมีทั้งหมดมากี่ใบอ่ะผมเปิดหมดเลยนะ คือมี อ่าต่างชาติผมไม่แน่ใจละเริ่มสงสัยแล้วว่าเป็นคนไทยเนียนมาหรือเปล่านะหลังๆนี่คือมาค่อนข้างจะเพียบเลยนะครับมาแบบถามคำถามอะไรแปลกๆค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันผมก็งงนะเออคือเขามาบอกว่า อ่าเขามาขึ้นว่า อาร์ ไอ พี นะครับบอกว่าผมเนี่ยไปเปิดตั๋วกาชาเดือนนี้ทำไมคือมันไม่สามารถที่จะได้ลุ้นอ่าโคลาโบคือเขาดูคลิปผมคือถ้าเกิดเขาเป็นต่างชาติจริงๆนะแสดงว่าเขาดูคลิปผมแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั๋วกาชาพาโชคเนี่ยผมจะเปิดเอ่อผมจะเปิดทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงสรุปได้สิบสองใช่ไหมเนี่ย เขาแจกมาอ่ะครบแล้วนะผมกดรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผมจะเปิดนะตั๋วกาชาพาโชคคือเรียกได้ว่าเปิดกันสนุกสนุกนะครับผมไม่ได้สะสมเอาอะไรเป็นพิเศษนะส่วนโคโรโบครึ่งเดือนหลังเนี่ยอ่าก็จะ ไม่มีโอกาสเปิดได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ให้เปิดแบบห้าสิบนะครับอ่าส่วนคนที่ถามมาว่าแล้วเกาลี่กับลีน่าเนี่ยจะยังอยู่ไหมผมคิดว่าน่าจะยังอยู่นะเพราะว่าประกาศเนี่ยไม่ได้มีอะไรแจ้งเอาไว้นะครับคือถ้าสุดท้ายเอาออกก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะเพราะผมว่าเกาลี่กับลีน่าก็ค่อนข้างจะเก่งนะครับอ่ะส่วนตั๋วกาชาพาโชค วันนี้ไม่ใช่ตั๋วกาชาพาโชควันนี้เป็นตั๋วกาชาที่แจกมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่เปิดทุก ไอ ดี เลยนะและเดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับคือผมไม่สะสมอยู่แล้วผมใช้ Ruby เนี่ยไปเปิดกาชาในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมาเปิดตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะเก็บสะสมเอาไว้เยอะๆไปเปิดทีเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้นะ คือเราก็เห็นแล้วนะครับว่ารอบ collabo รอบนี้คือแต่ละรอบเนี่ยมันจะต้องเจออะไรที่แบบว่าเป็นพิเศษอยู่เรื่อยๆครับอย่างไม่ login เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้ก็โดนไปแล้วนะ เดี๋ยวครึ่งเดือนหลังผมจะลองเอา ไอ ดี ของแฟนผมเนี่ยมาลองเข้าเกมดูอีกทีนึงว่ามันจะได้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวรอให้ collabo ครึ่งเดือนหลังมาก่อนนะครับอ่ะอย่างนี้คืออย่างที่บอกว่าเห็นแล้วว่า collabo ไม่ให้เปิดด้วยตั๋วกาชานะ อนาคตก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตั๋วกาชาต่อให้สะสมไว้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็เปิดแทน สามร้อย รูบี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เคยบอกไปแล้วนะ ผมก็เลยเอามาเปิดทิ้งเปิดขว้างไปเลยครับ อันนี้แล้วแต่น้องๆนะ ผมเอาจริงๆก็แนะนำให้เก็บเอาไว้แหละ แต่ถ้าเกิดเอ่อ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี เล่นใหม่ๆหน่อย ขาด Ranger ก็แนะนำให้เปิดนะครับ อ่ะโคนี่ฟองสบู่เลยครับ เออ แทนที่จะให้ตัวดีๆกันซะหน่อยนะ อ่ะ มาลุ้นกันครับ ตั๋วแจกมาฟรีแบบนี้ บราวตัวตลกมาหน่อยเถอะ โอ้โห พีโก้ริมหาด จะให้บวกเป็น master เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี ต่อไปกันครับ มาดูกัน ไอ ดี ที่สามบ้างนะครับ อ่ะ ตาราง login ก็วันเดียวกันนะครับ นี่ อีเวนต์แชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนหนึ่งคน หีบขนนกนะครับ ก็สรุปแล้วมันก็จะได้ตัว อ่ะ เดี๋ยวผมขอแคปจอเก็บเอาไว้นิดนึง อ่ะ โอเค หีบขนนกนะครับ เพื่อนหนึ่งคน เพื่อนสามคนได้หีบเหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อนห้าคนได้ตั๋วกาชาห้าใบ อ่ะ ผมก็จะมีแปดใบ ไม่รู้ว่ามีดองเอาไว้หรือเปล่านะ ไอ ดี นี้นะครับ อ่ะ เพิ่งย้าย เพิ่งย้ายเข้ามานะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนิดนึง อ่า ตรงนี้มีหลายคนถามอยู่เหมือนกัน บอกว่าถ้าเกิดเครื่องแหลกเครื่องกระตุกเนี่ย ต้องเข้ามาปิดตรงนี้นะครับ ปิด บี จี เอ็ม นะครับ ก็คือ Background Music นะครับ แล้วก็ปิด Effect รับรองได้เลยว่าอาการกระตุกจะลดลงมากๆนะครับ แล้วก็โหมด เอส ดี เนี่ย คือถ้าเกิดสมมติว่าปิด บี จี เอ็ม กับ Effect แล้วยังช่วยไม่เยอะ ปิดโหมด เอส ดี ไปเลยนะครับ ก็มันก็จะช่วยได้เยอะนะ แต่ถ้ายังมีปัญหาอยู่นะครับ มีวิธีทางแก้นะครับ ซื้อมือถือใหม่ครับ จบเลยนะ อ่ะ โอเค กดรับตั๋วกันเลยดีกว่า อ่ะ มา ไอ ดี นี้นี่คือยังอยากได้ตัวเยอะอยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะบัฟอมตะนะครับ อ่ะ ไปลุ้นกันว่าผมมีตั๋วคาเอาไว้ในคลังหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วอ่ะ อาจจะมีสักสามมั้ง โอเค เท่ากับ ไอ ดี หลักเลยนะครับ ก็มาเปิดกันสองตัว อ่ะ มาลุ้นกันว่า มูนดุริยางครับ ดาวินชีจะมาไหม ฮีเมะก็เอานะครับ คือผมใช้ก่อนตอนนี้ชั่วโมงนี้ ทีมนี้เนี่ยยังต้องการตัวป่วนตัวบัฟอมตะเพิ่มเติมนะครับ โอ้โห มูนผู้บัญชาการ มีแล้วไม่เอา ขอตัวดีๆกว่านี้หน่อย เอามา มูนดุริยาง มูนผู้บัญชาการมาละ ขอมูนดุริยางมาสักนิดนึง จัดมา จัดมาหน่อยเถอะ ขอร้อง โอ้โห เหมือน ไอ ดี หลักเลยอะไรเนี่ย โคนี่ฟองสบู่นะครับ มาอีกแล้วนะ อ่ะ ไอ ดี นี้ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ เปิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ตัวดีๆกับเขาเลยนะ แต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็ผมยัง เก็บ ruby ได้อีกเยอะเหมือนกันนะ ในส่วนของการสะสม Ranger นะครับ ตัว master นี่คือยังมีอีกเพียบเลย แต่ว่าทีมของผมเนี่ยทางคริค่อนข้างจะโหดแล้วนะ แถมตัวคิริวเนี่ยก็เป็น hyper master แล้วนะครับ ไอ ดี นี้เล่นมา เกือบเกือบจะสามเดือนแล้ว เพราะว่าผมสร้าง ไอ ดี นี้เนี่ยไอ้ถึงแล้วสิ ถึงสามเดือนแล้วหรือยังอ่ะน่าจะถึงสามเดือนแล้ว เพราะว่าผมสร้างมาช่วงกลางเดือนมกราคม อันนี้ก็กลางเดือนเมษาแล้ว ไอ ดี นี้สามเดือนนะครับทำตัว master ได้หนึ่งตัวแล้วทั้งๆที่ก็เล่นแค่ช่วงแรกๆ ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่สร้าง ไอ ดี เล่นกันใหม่ๆนะครับ ก็ต้องไปต่อยอดนะ อย่าง ไอ ดี นี้ผมก็ตันแล้วนะครับ ขึ้นลีก พี วี พี เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดู พี วี พี กันนิดนึง ไม่ได้เล่นนะ แวะให้เข้ามาดูนะครับว่า พอไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหน อ่ะก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่เกมตั้งรับ เกมตั้งรับชนะอยู่บ้างเหมือนกันนะ คืออย่างที่บอกว่าเราเนี่ยต้องการเปิดหา Ranger ตัวโหดๆนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในเกมตั้งรับเนี่ยแหละ แล้วดูนะครับนี่มาถึงเนี่ยเซรี่กีหานของผมเนี่ยยิงยิงยิงอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ Ranger ค่อนข้างจะเจ๋งแล้ว คือถ้าเกิดได้ตัว เสริมทีมเจ๋งๆนะครับ อีกสัก สองสามตัวเนี่ยผมว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็น่าจะขึ้นลีกได้สูงกว่านี้นะครับ อ่ะนี่ครับพัดมาแล้วไม่ยอมแช่ไม่ยอมแช่นี่โดนเลยนี่ไงโดนบราวน์ตัวตลกนะครับฟาดทีเดียวบินเลยนะครับอ่ะอันนี้โดนผมสวนแน่นอนเพราะว่า นี่ item มันเหลือไงทางทางคลิทางอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งคนนะเป็นคนไทยนะครับคือคิดว่า ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีคนมาแจกแต้มสักเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะไม่รู้จักนะครับ เอ้ามาแจกแต้มโอ้โหสุดยอดอ่ะขอบคุณมากครับอ่ะคนนี้มาแจกแต้มแน่ๆแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับนี่ครับคือเกมเล่นเองต้องชนะนะครับนี่เกมตั้งรับมีชนะนะครับนี่เกมตั้งรับต้องมีชนะนี่นี่คือตั้งรับชนะนะครับ อ่าก็จะมีตีกลับบ้างก็อย่างที่บอกนะครับว่าอ่าเราเนี่ยต้องการจับปั้น Ranger ให้มันเก่งๆเนี่ยเพื่อที่จะเอามาใช้ในเกมตั้งรับอ่ะเกมตั้งรับผมก็ใช้ประมาณนี้เพราะว่ามีอยู่แค่นี้นะครับอ่ามีบางคนถามว่าทำไมพี่ปล่อยพื้นที่ว่างเอาไว้คือ Ranger ตัวดีๆของผมเนี่ยมันมีไม่เต็มไงคือมีไม่เต็มปุ๊บผมจะเรียกได้ว่าไม่เอา Ranger ที่อ่อนๆน่ะมาใส่นะครับคือใส่ปุ๊บไม่มีประโยชน์นะผมจะเอาออกเลยผมจะใช้ Ranger ที่มีประโยชน์ต่อทีมเท่านั้นนะครับทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาไล่ปั้นกันต่อไป ไอ ดี นี้ไม่รู้ว่า Ruby จะมีพอได้เปิด Ranger กลางเดือนหรือเปล่านะอ่ะอาจจะได้ไปเปิดเอาสัปดาห์สุดท้ายเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่า Ranger โคโรโบครึ่งเดือนหลังจะโหดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ไอ ดี สุดท้ายกันนะครับ มาเปิดกันที่ ไอ ดี สุดท้ายนะครับ ไอ ดี ที่สองนะครับ ส่วน ไอ ดี ที่สี่ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งสร้างใหม่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนะ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่า ไอ ดี นี้จะได้อะไร โอเค กดข้ามไปเลย อ่ะ ไปปิดเสียงนิดนึง เพิ่งเข้า เพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะ เอ้า ทำไม ไอ ดี นี้ผมไม่ได้รางวัล ยังไงเนี่ย เอ๊ะ ยังไง ไม่ได้รางวัลเฉยเลย เฮ้ย ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เล่นเหรอ เวรกรรมนะไง ลืมหรือว่าล่าช้าหรือว่าอะไรนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเปิดไปหนึ่งรอบก็ได้นะครับ โอเค เปิดมา อ้าว ไอ ดี นี้ผมงงจริงๆนะเนี่ย ผมว่าผมเล่นครบทุก ไอ ดี นะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร จัดมานะครับ บราวน์ตัวตลก ไอรอนมูนซะเลยนะครับ อ่ะ วันนี้เปิดมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เลยนะครับ อ่า มีน้องๆถามมาว่ามันมีอีเวนต์ login มาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวดูประกาศกันนิดนึงนะครับ อ่า สุขสันต์วันสงกรานต์ อ่ะ มีอีเวนต์นะครับ นี่ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์วันที่ สิบสองถึงสิบหก นะ ก็เข้าเกมนะครับในช่วง ห้าโมงเย็น อ่ะ เน้นย้ำนะว่าเป็น ห้าโมงเย็นนะครับ ถึงก่อน สี่ทุ่มของทุกวันก็จะได้รับตั๋วกาชาสามใบนะ อ่ะ ก็เข้ามาเก็บกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตั๋วกาชาเนี่ยอยากจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าโคลาโบรอบนี้เนี่ยนำไปเปิดไม่ได้นะครับ เปิดตัวใหม่ไม่ได้ เราอาจจะเก็บไปเปิด อ่า Ranger เดือนพฤษภาคมก็ได้นะ เขาอาจจะมีโอกาสให้เราเปิดได้ คิดว่าน่าจะเปิดได้นะครับ แต่ในรอบโคลาโบอันนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเกมจะเอาในส่วนของ ห้าสิบ รูบี้ออกไปอีกหรือเปล่า สมัยก่อนเคยเอาออกนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าน่าจะโดนด่าอยู่เหมือนกัน อนาคตไม่แน่ไม่นอนครับกับเกม Line Ranger ว่าเขาจะปรับตรงไหนบ้างนะครับ ก็โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ มาเปิดตั๋วกาชากันประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็เล่นกันอย่างปลอดภัยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ